ป้ามีหุ้นที่นี่แหละค่ะ13 สิงหา36
ใช่พี่มาอยู่โคราช
ไม่ได้
ป้าก็เสียที่เหรอ
ไม่ใช่ป้ามีหุ้นที่นี่แล้วขอรู้ใน3 เดือน
คุณครูก้มหัวหน่อย
ไม่ใช่แล้วตอนหลังได้ข่าวว่า
เพราะว่า แต่เลยคงก็ของ
เขาแจกต้นผลไม้
แล้วก็มาต่อเติมมาเพิ่มอีกตึกหนึ่งข้างๆต่อเติม
สบาย
แล้วก็เปิดตลาดไอ้
โอ้โห เอางี้เลย
เลยตอนนั้นมาตอนนั้นยังไม่ได้อยู่นี่เลยอยู่ที่แล้วมาบ้าน
เฮียออสน้ำหน่อย
น้ำไหมคะพี่ออสสปอนเซอร์ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ไปเย็นไหมพี่
แบงค์น้ำไหมแบงค์น้ำไหมเอาน้ำไหมมาเร็ว
ไม่ทั่วถึงหรอ
ตายออกนะยางตายออก
ได้ไหม
ตาย
ไม่ค่อยเห็นเลย
ยางตายออก
ไม่เหมือนที่เรา เอาลงน้ำไปเอาน้ำลงไปแจกไป เอาน้ำลงไปแจก ไปค่อยๆลงเอาลงมาเลย
อย่าเข้าใกล้นะเปิ้ลอยู่ไม่ได้เปิ้ล
น้ำไม่มี
ซ้ายมือไปซ้ายมือ ไปซ้ายมือ
เพราะว่ามันวิ่งไม่ได้เขาวิ่งแบบ
ใช่เขาวิ่ง เขาโตเขาใส่เขาบอกเขาวิ่งเขา
อนุกลับละ
เลยครับขอน้ำเย็นเลยครับ เอาเย็นด้วยครับ
ให้เย็นไหมลูก
เอานอกออกเย็นไหมเนาะ
เดินไปนู่นแล้ว
น้ำเพิ่มเจี๊ยบเอาน้ำเพิ่มมา เอาน้ำไปทำน้ำเพิ่ม
เอาน้ำไปทำน้ำมนต์เหรอ
ไม่เอาใส่กินแล้วน้ำกินใส่น้ำกินใส่
น้ำอันใหม่ที่ยังไม่แกะ
ไม่ใช่แพ็คใหญ่
อันใหญ่ที่ยังไม่แกะพี่ตุ๊ก มาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วพี่
เอาน้ำอะไรคะน้ำอะไร
น้ำไปเย็น